เออ วันนี้เดี๋ยวพามาดูหน่อยสิไอ้หลังเนี้ยมันเป็นยังไงนะ หลังเบิ่มเริ่มเลยนะ ตรงข้ามมีอันนี้ด้วยนะ ดู มีสวนด้วย โอ้ สุดยอด เอ้าไหนบัง มาแล้วเหรอ มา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 ดูซะหน่อยที่จะจัดการกับมันยังไงหลังนี้นะ ดูซะหน่อยดูซะหน่อยจัดการยังไง เอาอย่างนี้บังนะ ถ้างั้นตรงเนี้ยเอาออกดีกว่า
ครับมันดูน่าเกลียดพี่
นะ เออ เอาออกดีกว่านะ
มันแล้ว
แล้วตรงนี้ด้วยเลยนะ
ใช่ตรงนี้
ตรงนี้ด้วยเลย ตรงนี้เคลียร์ให้หมดเลยนะ
ข้าง
เออ
ด้านข้างนี้ปลูกหมดแล้วพี่
เออ เห็นแล้ว เห็นแล้วบังเดินนำหน้าไปก่อน บังเดินนำหน้าไปก่อน เออ เนี่ยจัดการให้หมดเลยบังตรงนี้ เคลียร์ออกหมดเลย นะ เคลียร์หมดเลย แต่ไอ้นี้เอาเอายังอยู่นะ
ไอ้ประตูนี่ไว้เหมือนเดิมของของอ่าบ้านตรงเดิม
อ่า อ่า พวกนี้เอาให้หมด
ครับ
เนี่ยจัดการเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ยจัดการเลย
เนี่ยหมดเลยครับ
อ่า จัดการเลย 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 ตามที่ว่าเลย ก็คือเอาออกหมด ทั้งหมดอะบัง เออ จัดการหมดเลยนะ เออ เอาแล้วไหนเข้าทางไหนเนี่ย
เข้าตรงนี้เปิดเดินได้รอบนะเดินได้รอบพี่
เอาทางโน้น เออ
เดินได้รอบเลย
เออโอ้ มีขนุนด้วย โอ้ผูกหมดแล้วนะ
มันหมดแล้วพี่
โอ
ประตูนี่มันหมด้เกลี้ยงเลยอ่ะพี่
อืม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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวผมรู้ว่าจะจะจัดการยังไง อ่ะ โอ้ นี่เคยเลี้ยงหมานะเนี่ย
ไม่เขาเอาหมาแมวมาเลี้ยงมีคนอยู่พี่
อืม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 
มีคนมาอยู่
อืม
เดี๋ยวมีคนเข้ามาอยู่เหรอ
มีคนก็มาอยู่มีข้างบนมีที่นอนที่นอนหมาเหมือไอ้
เออ เอา เอา
กินแมวกินหมา
เออ นะ แหมกลิ่นนี่ สุดยอดจริงๆนะเนี่ย
ออกไปแล้ว
แสดงว่าต้องล้างกันขนาดใหญ่นะเนี่ยดูแล้ว ต้องล้างต้องฟอกกันเลยอ่ะ แต่
ต้องไอ้นี่เลยอะ
แต่ฝ้ายังดีอยู่อ่ะไปมาเดี๋ยวดูข้างบนที่เป็นยังไง เอาห้องน้ำยังดีอยู่
ตรงนั้นยังดีอยู่
ก็ ก็พอได้อยู่นะ ไม่เป็นไรยังไงก็ต้องลุย ลุยพลิกโฉมซะเลยหลังนี้ โอ้พื้นเบิร์นนี่แหละนี่แหละเวลาเขาเลี้ยงหมาจะเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ยเนี่ย อ่าครับ
อ่า
เนี่ยเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว
เออเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนี่สภาพเป็นอย่างนี้เลย เนี่ยดู
พื้นต้อง
ดูพื้น นะ
ไอเนี่ยปูกระเบื้องนะพี่
อืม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 
ไม่ปูกระเบื้องก็ลงสี
เออ
ห้องเลี้ยงหมาแมว
เออมัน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 เลี้ยงทั้งหมาทั้งแมว อ่ะโอเค ไม่เป็นไรรู้ละ จัดการยังไง อืม
กินนะบอก
อืม
มีคนอยู่
อืมอืมอืม
มีคนมานอนมาอะไรอยู่
อ๋อโอเคได้ได้ได้ อ่ะโอเคเดี๋ยวหลังนี้เนี่ย จะต้องจัดการเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรทุกอย่างให้เรียบร้อยนะครับแล้วพื้นเนี่ยเราดูอย่างเงี้ย คือกลิ่นเนี่ยมันเข้าเนื้อแล้ว
เดี๋ยวมันเข้าไปในเนื้อไหน
เออกลิ่นกลิ่นเข้าเนื้อแล้วยังไงก็คือในเนื้อไม้แล้วยังไงก็คือต้องปูกระเบื้องใหม่เนาะ โอเค ไว้พามาดู ให้เราได้เห็นด้วยความหลากหลายนะครับวันนี้ผม ลาพวกเราไปก่อนไว้เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ